เยี่ยมเออช้าๆไปมือก็ผ่าแล้วแต่กี้อะล้มพร้อมกันเกือบจะใส่ตูดแล้ว เฉียงเฉียงฉันมองฉันมองหาแกแกมาเถียงนะแกเถียงนะแกนะอุ้ยโอ้ยได้ เอ้า ครั้งที่สามสุดท้ายโดนตีล้ม มันคล้ายๆกัน ไม่ให้ อ่ะ โอ้ยบ้า มันคล้ายๆกันดิแกโดนชก แกโดนชกใช่ไหม แกสะบัดหน้า เวลาตีใช้ลำตัวเหมือนโดนตีเหมือนแอบโอ้ยอะไรที่มาทุบอ่ะ อ่าแต่ถ้างงเราเราเอามือเราไปตีหลังเพื่อนอ่ะ อ่าจะได้จะได้รู้ว่าการโดนตีเป็นไงตีเลยเออประมาณนั้นแหละโดนตีโดนตีจะมีไม่เหมือนผลักนะ ไม่เหมือนผลักผลักมันคือถลำโดนตีมันคือโอ้ รับแรง อ่ะตั้งลงสงสัยสายมันต้องถือสองคนแล้วเว้ย เออ เอา